โอเคครับนะครับ วันนี้นะครับ ครูบลุกนะครับ ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การใช้ R ปรับค่าได้นะครับ ในการควบคุมการหมุนของ servo มอเตอร์นะครับ หรือ micro servo นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น micro servo ประเภท3นะครับ3ขานะครับ รู้วิธีต่อนะครับ ก็อันนี้ครูต่อไว้แล้วนะ ก็ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์นะครับเราก็ไปดูที่แหล่งจ่ายมันเนาะนะครับ เดี๋ยวครู preview การทำงานก่อนลืมไป preview การทำงานนะครับ ก็อันนี้คือแบบปกตินะครับ servo ก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนไปครับ นี่อะไรประมาณนี้ครับ ก็คือนะครับ หมุนตามค่า นะครับ potentiometer นะครับหรือ R ปรับค่าได้นะครับ ไอ servo ตัวนี้ก็จะหมุน 180 องศาเนาะนะครับ 180 องศา ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้ใช้กับงานหมุนต่างๆนะครับ หมุน ต้องการให้ เซนเซอร์ทำงานใช่ไหม servo ก็จะหมุนไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ ครับ ก็ เรามาดูการต่อนะครับสาย 5 โวลต์ของเราตัวนี้นะครับ แหล่งจ่ายก็ต่อเข้ากับ terminal ก็คือที่ 1 เนาะ ส่วนขากลางของมันนะครับ จะต่อกับ กลางเลยกลางอยู่นี่เนาะ เพราะ stop ก่อนเนาะไล่ทำไมไม่ขึ้น stop นะครับ ก็จะต่อกับขาที่เป็นอนาล็อกจริงๆใช้อะไรก็ได้นะครับ A0 A อะไรก็ได้นะ แต่ครูใช้ A5 นะครับ แล้วก็ ขาหนึ่งต่อเข้ากาวนะครับ ต่อเข้ากาวนะ ตัวนี้นะครับ จริงๆมันต้องจ้ำใส่ protoboard นะอันนี้คือครูจ้ำใส่กันเลยนะครับ มันก็จะยัดๆกันหน่อยนะ อ้าวไอตัว ground นะครับก็อันนี้ ground ก็ต่อ ground มันจะบอก power ก็คือแหล่ง นะครับแหล่งไฟเลี้ยงมันนะครับ แล้วก็ signal นะครับ signal ตัวนี้นะครับแล้วก็ไปต่อกับขาที่เราใช้นะทีนี้ก็2นะครับก็บอกไปนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับมาดูส่วนโค้ดนะครับ ส่วนของโค้ดเนี่ยสำหรับ servo เนาะสำหรับ servo เลยนะครับ เราต้องพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ มันคือการเรียกหมวดไฟล์ของ servo ตัวนี้ sharp include นะครับ servo.h นะครับ แล้วเราก็ประกาศตัวแปร servo my servo นี่คือประกาศไว้เก็บค่าเฉยเนาะนะครับ int pot pin นะครับเท่ากับ 5 ก็คือ ไอ pot pin เนี่ยก็คือตัวนี้นะ potentiometer เนี่ยก็คือ ไปที่ขา 5 ของ analog นะครับนะ แล้วก็ประกาศตัวแปรนี้ไว้เก็บค่าไว้นะครับ int val นะครับ อันนี้เสร็จแล้วในส่วน header นะ มาดูที่ void setup นะครับ ก็วงเล็บปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ ก็สั่ง my servo attach 2 นะครับ คือถ้าเป็นอุปกรณ์ servo ต้องสั่งแบบนี้เนาะ ต้องใช้ว่า my servo attach 2 ก็คือตัว servo เนี่ยไปถึงกับ 2 นะครับ ก็คือ terminal ที่ 2 นะครับ กำหนดตัวแปร my servo แทน servo นะครับ ที่ต่ออยู่กับขา ทำไมนี้ครูเขียนขา 9 ต้องเป็นขา 2 นะ ขา 2 นะครับ แล้วก็ serial begin ไว้ 9,600 นะครับ จากนั้นคำสั่ง void loop ก็ง่ายๆเนาะ ก็ VL นะครับ ก็ค่า VL ที่เราประกาศไว้นะครับ ก็คือคำสั่งการอ่านของอะไร อันนี้ต้องรู้เนาะ การอ่านของอะไร ตัว potentiometer เนาะ หรือเราใช้ตัวแปรว่า pot pin นะครับ pot pin คำอธิบายภาษาไทยก็คืออะไร อ่านค่าอนาล็อกขา A0 นะครับ อ้าว ตัวนี้ต้องเป็น A5 สิ อะไรกูเนี่ยนะครับ A5 นะครับ อ่านค่าอนาล็อกขา A5 เก็บไว้ในตัวแปร VL นะครับ คราวนี้ มันจะมีคำสั่งหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าคำสั่งนะ VL เท่ากับ map นะครับ VL 0 1023 080 map นี่คืออะไร นี่คำสั่งใหม่เนาะ คือการแปลงค่านะครับ ต้องใช้คำสั่ง map มาช่วยนะครับ มันคือการแปลงค่าระหว่าง 0 ถึง 1023 เป็น 0 ถึง 180 คือ 0 ถึง 1023 เนี่ยมันเป็นย่านของอะไร ของ port pin นะครับ มันเป็นย่าน port pin วิธีการใช้โค้ดคือใช้ตามนี้นะ ย่านของ port pin ก็คือย่านของอะไร ตัวปรับค่าเนี่ยนะครับ ให้แปลงเป็นมุมองศาของตัว servo นะครับ ก็คือ 180 องศานะครับโอเคนะครับ ถึง 180 องศานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็เป็นการประกาศไปที่ Serial Monitor เฉยๆเนาะ ก็ใช้ไปด้วยนะ Serial Print นะครับ VL เท่ากับนะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความส่งเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เราก็พิมพ์ค่าตัวแปร VL เนาะ ส่วนบรรทัดนี้ my servo write สั่งไว้ทำไม ไอตัวนี้ไว้อ่านค่าถูกไหม อันนี้เป็นการอ่านค่าของอะไร ครูไปเลื่อนอะไรเมื่อกี้ อะไร ไปเลื่อนอะไรนะ ปึ๊บ น่าจะอยู่ตรงนี้ มันขึ้นไปได้ยังไงนะครับ นี่คือการอ่านค่าของอะไร ของ R ปรับค่าอ่านค่าแล้วก็มาแปลงค่าแต่ servo ยังไม่ทำงาน servo มันทำงานบรรทัดไหน บรรทัดนี้ถูกไหมครับ ก็คือเขียนตามนี้เลยนะ myservo dot write นะครับ ก็นำค่าที่แปลงค่านะครับ ตัวต้านทานรับค่าเนี่ยมาควบคุมนะครับ โอเคอันนี้เอาไว้อ่านค่าอันนี้ไว้แปลงค่า อันนี้ไว้รับค่านะครับ delay 15 millisec นะครับ ซิมให้ดู ซิมให้ดูนะ โอ้เราไม่เห็น serial monitor เปิด serial monitor ไปด้วย อันนี้คือมันอยู่ที่179องศาอยู่นะครับ สมมติ เป็น100มันไม่เปลี่ยนค่าให้วะ แล้วให้หมุนมือหรือเปล่า ผมสงสัยเราไม่ได้สั่งค่าไป เห็นไหมนะครับ อันนี้คือ ครูว่าครูสลับกันแน่เลยเนี่ย สลับขาไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือสลับกันมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันจะผิดวิสัยนิดหน่อยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันต้องต่อกาวเดี๋ยวลองให้ คือไม่ต้องต่อจาก breadboard นะครูไม่ได้ต่อจาก breadboard นะครับ ไว้ เยี่ยมผิดวิสัยนะ โอเคเห็นไหม ไอ้สองขาเนี้ยเราต่อสลับกันแต่มันการใช้งานก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการหมุนการอะไรเนี่ยมันผิดวิสัยหน่อยเนาะทางซ้ายมันก็ควรจะเป็นที่ต่ำสุดนะครับ หมุนไปนะครับหมุนไปเห็นไหม หมุนนะครับ เห็นไหม มันก็ถึง มันทำไม max แค่179ต้อง max 180สิเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ให้หมุนไปนะครับ servo ก็จะทำงานตามคำสั่งที่เราส่งเข้าไปนะครับ ถ้าอยากให้ servo หมุนประมาณ90องศานะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ90องศานะครับ อยากให้มุมหมุนมุมฉากหรืออยากให้หมุนแค่45องศา นะครับ45องศาก็อยู่นี่ ประมาณนี้อ่ะ45 50นะ45 องศานะครับ โอเคไหมนะครับก็คือแปลงจาก0ถึง1023เป็น0ถึง180นะครับ180ก็เกี่ยวกับองศาทางคณิตศาสตร์ถูกไหม45 องศาก็มุมเฉียงนะครับมันเฉียงหน่อยๆเนาะ เฉียงหน่อยๆอ่ะอันนี้เป็นแบบแนวนอนเลยนะ45 องศาก็ ประมาณนี้ นะมันอาจจะไม่เป๊ะขนาดนั้นเนาะ45 องศา90ก็มุมฉากใช่ไหมครับ90มุมฉาก ถ้าอยากเฉียงไปทางนี้ก็ประมาณนี้135นะ โอเค ถ้าอยากให้ตรงเลยก็ประมาณ180นะครับ โอเคก็ โอเคนะครับ ใครมีปัญหาก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ